สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองทรงแขนสั้นนะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ โชว์รอบๆกันนะกันนะคะ เพนนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S อก 36 นะคะ สีเขียวเข้มสวยมากเลยค่ะ ความยาว 23 นิ้วเพนนีอกจริง 33 เสื้ออก 36 นะคะ คุณลูกค้า อันนี้สีแดงไวน์นะคะ คุณลูกค้า แดงจะเข้มๆเลยค่ะ สวยหรูดูดีมากเลยค่ะ คุณลูกค้า ไป match ใส่กางเกงกระโปรงผ้าซิ่นได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า ผ้าใส่สบายค่ะ เป็นผ้าชีฟองลักษณะเนื้อเยื่อไม้อะค่ะ คุณลูกค้าคำว่าเนื้อเยื่อไม้จะเป็นลักษณะย่นๆนะคะคุณลูกค้า เนื้อย่นๆเนื้อบางกำลังสวยค่ะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดให้นะคะ เป็นสายเดี่ยวค่ะ คุณลูกค้าเย็บติดให้ค่ะ เย็บติดให้นะคะ detail รุ่นนี้นะคะ จับจีบรุ่นระบายนะคะ ผ้าชีฟองจับจีบรุ่นระบาย ผ้าลูกไม้เนื้อทอใหม่นำมาตัดต่อนะคะ แล้วเสียบระบาย เสียบระบายทรงวีเนี่ย ดีไซน์แบบนี้จะทำให้รูปร่างเราดูเพรียวค่ะ คุณลูกค้า และที่สำคัญผ้ามีน้ำหนักทิ้งตัวดีมากเลยค่ะ ด้านหลังมีกระดุมหลังเจาะหยดน้ำ1 เม็ดนะคะ ด้านส่วนของแขนนะคะ ก็มีการจับจีบช่วงหัวไหล่นะคะ ใส่ฟองน้ำเสริมนิดๆให้มีทรงพองบ้างอะค่ะ แล้วก็มีการตัดต่อใส่ระบายนะคะ มีทั้งหมด 6 ขนาดนะคะ คุณลูกค้า 36 38 40 42 44 และ 46 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ช้าหมดนะคะ เพนนีน้อมรับทุกออเดอร์ค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ บันทึกโพสต์แชร์โพสต์ให้ด้วยนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมตอบที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเพนนีมาตอบนะคะ ตอบช้าค่ะ แต่ตอบแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ